ทอดกับข้าวเนาะตอนเช้า เพื่อเตรียมตัวไปเฮ็ดเวียกเนาะเราก็จะมาเฮ็ดกับข้าวตอนเช้าเนาะ วันนี้ก็จะได้ทอดปลานิลเนาะไปกิน คนเดียวก็สองชิ้นนะ เราจะกินข้าว วันหนึ่งสองคาบเนาะคาบเช้าก็จะแม่นประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะ คาบแลงหรือว่าคาบเที่ยงก็จะประมาณ ห้าหาหกโมงเนาะ อาหารเช้าของเราวันนี้ ทอดปลานิลกรอบเนาะ บ่ชุบแป้ง ก็จะทอดให้กรอบๆหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าชั่วเวลาที่เราจะกินมันก็จะได้ยังกรอบอยู่เนาะรสชาติอาหารก็จะยังคงที่ ใกล้จะได้แล้วเนาะพี่น้อง การหมักปลาทอดของเราก็บ่ได้หมักอ่า หยังหลายเนาะก็จะมีแต่เกลือ แล้วก็ผงชูรสน้อยนึงเนาะ เพราะว่าเราบ่เน้นน้ำตาลเนาะบางบ้านก็อาจจะใส่น้ำตาลแต่ว่า ของเราละแม่นบ่ใส่เนาะ ใส่เกลือน้อยนึง ใส่ผงชูรสเนาะแล้วก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะ นี่อาหารของเราก็ได้แล้วเนาะเราก็จะเตรียมใส่จานเลย เนาะอาหารของเราก็ได้แล้วเนาะว้าวตำเลย กรอบเกินไปเนาะ อันแบบนี้เนาะ บ่ดีเนาะ กรอบเกิน กรอบแบบนี้นี่บ่ดีเนาะ ถ้ากรอบแบบนี้นี่โอเคอยู่ แล้วเราก็จะได้ ปลาเนาะ กรอบแบบนี้เนาะ ทอดปลานิลกรอบๆ สำหรับอาหารเช้าเนาะ กินกับแจ่ว หมักเด่นกับลวกผักเนาะ